คือเทรนด์เนี่ยคนก็สงสัยกันว่าเทรนด์แฟชั่นนี่มันคืออะไร มาช้อปปิ้งอย่างเต็มรูปแบบในสไตล์ New Normal นะครับ สวัสดีครับ มาร์ค มรุวุตม์นะครับ ดีไซเนอร์แฟชั่นบล็อกเกอร์นะครับ วันนี้เราก็มาดูกันว่าตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นยังไงบ้าง เราเข้ามาดูกันครับ วันนี้ก็นำเสนอเนี่ยนะครับร้านในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับปรับรูปแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นโซนต่างๆนะครับทำใหม่หมดเลยสวยงามมากครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับคือเทรนด์เนี่ยคนก็สงสัยกันว่าเทรนด์แฟชั่นเนี่ยมันคืออะไรเทรนด์แฟชั่นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ดีไซเนอร์ international designer หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยทำพร้อม ๆ กันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันคือเป็นเทรนด์นะครับมันก็จะคล้าย ๆ กับสไตล์แต่ว่ามันก็จะแตกต่างกับคำว่าสไตล์นิดหน่อยนะครับทีนี้เราก็มาดูร้านแรกกันเลยมาว่าร้านแรกที่มาจะไปเนี่ยเป็นร้านอะไร ตอนนี้มาก็มาอยู่ที่หน้าร้านโค้ชแล้วนะครับ ด้านหน้าเลยเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ Autumn 2020 นะครับของ Coach by Stuart Weaver นะครับ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ ชื่อว่า Horse and Carriage นะครับ ก็คือมาจากชื่อก็มาจากลายข้างในเนี่ยครับ ที่เป็นเหมือนรถม้าใช่ไหมครับ ก็จะมีใบเล็กด้วย ได้แล้วนะครับกระเป๋า เดี๋ยวจะมาลอง DIY กัน ก็คือเราก็สามารถที่จะ create ของเราเองได้เลยนะครับ ตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ ชื่อร้าน Marc Jacobs ครับ collaboration กับศิลปินที่วาดรูปการ์ตูนนี้นะครับ Mash Archer ครับ X Marc Jacobs นี่ตัวนี้เลย ที่แบบโด่งดังเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มันเป็นค่อนข้างสีสันสดใสนะครับ ซึ่งเข้ากับเทรนด์ปลายปีนี้ได้ดีมากเลย ก็จะเป็นพวกเสื้อยืดเป็น sweatpants อะไรอย่างเงี้ยใส่ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก collaboration หนึ่งของ Marc Jacobs นะครับ กับพี่นัทนะครับ มันดูไกลๆอ่ะนึกว่าเป็นลายสกรีนใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะบนลายสกรีนอ่ะเขายังมี detail ปักเข้าไปอีกนะครับเนี่ยมันก็คือข้อดีของการที่เราได้มาที่ร้านเลยนะคะมันก็แตกต่างจากการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเพราะว่าเราเข้ามาที่ร้านเลยเนี่ยเราได้เห็นสัมผัสกับเสื้อผ้าจริงๆนะครับ จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสื้อยืดกับกางเกงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองดูกระเป๋าที่มัน matching กัน กระเป๋า backpack เวลาใช้ก็ง่ายดายนะครับ ดีมีหลายช่องสะดวก นี่เราก็มาอยู่ที่ร้าน Karl Lagerfeld นะครับก่อนเข้าไปเราก็สแกนนิดนึง พอมักเห็น Karl Lagerfeld เนี่ยมักจะชอบนึกถึงโทนสีขาวดำเลยก่อนเลยนะครับ คอลเลกชันเนี่ยมันก็จะมี detail ตรงอย่างเช่นข้างๆเนี่ยนะครับที่เป็นหนังมาผูกกันมันก็จะคล้ายๆกับเนคไทที่ Karl Lagerfeld เนี่ยชอบใส่ คือเทรนด์แฟชั่นที่มันเป็นสีขาวดำเนี่ยมันก็ค่อนข้างคลาสสิกสามารถใส่ได้นานนะครับ ใบนี้น่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนใบใหญ่ก็จะมีกับน้องแมวด้วยนะครับเป็นแมวของ Karl Lagerfeld นะครับชื่อน้องสเปลตอันนี้มันเป็น item ที่มาร์กอยากแนะนำนะคะถุงมือเนี่ยนะครับเพราะเวลาใส่แล้วอ่ะจะนึกถึงคุณ Karl Lagerfeld อะครับ Fred Perry ครับ Fred Perry เนี่ยมาร์กก็จะชอบนึกถึงความเป็นกีฬาสปอร์ตเสื้อเทนนิสอะไรพวกนี้ครับ Fred Perry ก็ยังมีพวกกระเป๋าเป็นทรงแบบ bowling bag นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแต่ว่าตรง detail มาดู detail ตรงปกนะครับจะเป็นเหมือนผ้า rib ที่ต่อกับเสื้อโปโลเนี่ยมาต่อกับเสื้อเชิ้ต Footwork Noir ครับ Footwork Noir ก็จะเป็นร้าน Multi Brand Store นะครับที่มีสินค้าแบรนด์เนมพวก street brand ต่างๆนะครับจากหลายๆประเทศนี่น่ารักมากเลยจากแบรนด์ Wood Wood นะครับ อันนี้เท่มากเลยนะครับก็จะเป็นเซตกันจะเป็นแจ็คเก็ตยีนนะครับมันจะ represent ความเป็น streetwear ได้ดีมากเลย Fanny Pack ตัวนี้สีแสบมากเลยสีสะท้อนแสงซึ่งก็เป็นเทรนด์เด่นอีกอันนึงนะของปีนี้ครับคือสีสะท้อนแสง acid นะครับ ก็คือรองเท้าอะบางทีมันซื้อออนไลน์ไม่ได้เนอะเพราะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ยไซส์เดียวกันไซส์9หรือไซส์40ยุโรปหรือว่าอเมริกาอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันของในแต่ละแบรนด์มันก็ต้องเข้ามาลองดูนะครับพอดีเลยนะครับมันต้องใส่ต้องลองเดินดูนิดนึงเนอะ ก็รู้สึกสบายดีนะครับพรุ่งนี้ลองเดินดูแล้วมันก็พอดีชอบ จิมทอมสันเนี่ยมีประวัติที่ยาวนานมากเลยนะครับทางด้านผ้าไหม นี่น่ารักมากเลยครับเป็นแบบ matching กันหมวกกระเป๋าเดี๋ยวใส่ให้ดูลายนี้น่ารักดีเป็นลายแบบออกกราฟิกกราฟิกหน่อย ไปทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่นี้มันก็ไม่ค่อยมีกฎอะไรตายตัวนะครับเรื่องการแต่งตัวจริงๆแล้วถ้าชอบใส่แล้วแบบมั่นใจแล้วก็ซื้อเนาะซื้อเอา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านทาเคโอะคิกุชิแล้วนะครับ เป็นพวกเสื้อเชิ้ตสูทเป็นเทรนด์ที่กำลังจะมาสิ้นปีนี้ด้วย คือนอกจาก sportswear แล้วเนี่ย ก็ยังมีเทรนด์ของเรื่องการกลับมาของ tailor มาลองกันนะครับว่า cutting มันเป็นยังไง เพราะว่าเห็นจากออนไลน์อย่างเงี้ยเห็นแต่รูปมันก็บางทีเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ต้องมาดูลองดู fitting กันนิดนึงนะครับ ไปลองออกมาแล้วนะครับ จะเป็นทรง slim นะครับ มันก็จะพอดีไหล่แบบนี้นะครับ ทรงมันก็จะออกเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย มันเป็นเหมือนกับ modern suit เลยนะครับ ลากาเซ่เนี่ยร้านตกแต่งสวยมากเลยนะครับ สไตล์เขาเนี่ยก็จะออกเป็นสแกนดิเนเวียน เป็นมินิมอลหน่อยๆนะครับ ด้วยโทนสีอะไรแล้วด้วยนะครับ กับทรงกระเป๋า แล้วก็ทางร้านนี่สินค้าขายดีจะมีรุ่นไหนอีกบ้างครับ มะเฟืองเหมือนผลไม้นะครับ ก็ดูรูปแบบรูปทรงนี้ก็จะเป็นแบบมะเฟือง น่ารักมากเลย เหมือนใส่ของได้เยอะด้วยเนาะ อ๋อ มันพับได้ด้วย พับมันก็จะเป็นแบนๆ แล้วก็สะพายอย่างนี้ก็ได้ ได้หลายรูปแบบ ภูมิปัญญาคนไทย <laughs> ดีไซน์ไทยเนี่ยครับข้อดีของการที่เรามาช็อปที่ร้านนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลแล้วเราก็ได้ service จากน้องเขาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Everyday Karma Kamet แล้วนะครับ จากแบรนด์เครื่องหอม ตอนนี้ก็แตกลายออกมาเป็นมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ accessory แล้วก็พวกไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ แต่คือเสื้อผ้าของ Everyday Karma Kamet เนี่ยคือเขาจะไม่ติดกับเทรนด์มากตามชื่อเลยอะครับ Everyday ใส่ได้ทุกวันนะเนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง casual แล้วก็ใส่ง่ายใส่สบายอะนะครับ คิดถึง feeling นี้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่หยุดอยู่บ้านมานาน พอได้ออกมาแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นดีนะคะเมื่อกี้ลองกลิ่นนี้ดู อันนี้อ๋อเป็น Central Park ลองฉีดดูแล้วกลิ่นมันก็จะออกเขียวๆ เป็นแบบเหมือนอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องลองเข้ามาลองดมดูที่ร้านนะครับ ครับวันนี้มาก็ได้กลับมาเดินที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ ชอบมากเลยคิดถึงความรู้สึกนี้มากเลยนะครับ ที่แบบว่าได้กลับมาช้อปปิ้งอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในสไตล์ New Normal นะครับ ได้มาสัมผัสสินค้าได้มาคัดเลือกดูสินค้าด้วยตัวเองมาอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับครับแล้วที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็จะมีอีกหลากหลายร้านมากเลยนะครับ นอกจากร้านที่มาพาไปอัปเดตเทรนด์อยากให้ทุกคนเนี่ยครับลองกลับมาดูเพราะว่าที่เนี่ยก็จะมีหลากหลายสไตล์สำหรับทุกคนเลยครับเนี่ยได้ซื้อของมาเต็มไม้เต็มมือเลยกลับบ้าน